สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีวันหวยออกนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เป็นวันหวยออกนะคะ ก็เจนก็เลยแอบมามีมีเลขเด็ดนะคะ ไม่ใช่ <laughs> เจนก็เลยมีรถนะคะ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นคลังนะคะ Fortuner เนี่ย ตามที่สัญญาเลยนะคะ เจนก็จะมาอัปเดตนะคะ มาลงคลิปนะคะ ในส่วนของตัวรถครอบครัวรถ Fortuner นะคะ จะลงเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย จะลงเรียงคันเลยนะคะ จะลงให้ทุกคันเลยนะคะ เพราะรถของเราเนี่ย ไม่ลงยังไงก็ไม่หมดอ่ะ ก็ลงได้เรื่อยๆนะคะ เป็นร้อยกว่าคลิปยังได้เลยนะคะ ก็สำหรับช่องนี้นะคะ เจนเพิ่งเปิดช่องใหม่อ่ะ เปิดได้ประมาณแบบเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ให้ไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามก็กด Subscribe เนี่ย แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เวลาแจ้งเตือนนะ มีคลิปใหม่ลงก็จะได้เห็นก่อนใครเลยนะ ก็วันนี้นะคะด้านหน้าเลยจ้ะคะจะเป็นตัวรถนะ Toyota Fortuner นะคะ อีกหนึ่งรุ่นค่ะ แต่รุ่นนี้นะคะก็จะ อ่าเครื่องไม่หนักนะ ปกติจะจะลงสักประมาณตัว สองจุดแปด เนาะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะคะ คันนี้ขับสองนะ สองจุดสี่ วี ขับสอง คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ กับทะเบียนด้านหน้าเลยนะคะกไก่ลอลิง เก้าสองหกหนึ่ง นะคะ กรุงเทพมหานคร เอ้ยไม่ใช่ นครศรีธรรมราชนะคะ คันนี้ก็น่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนทะเบียนนะคะ อันนี้คือเป็นเป็นป้ายเก่านะ ก็คือเป็นรถที่ที่เพิ่งเข้าได้ไม่นานนะคะสำหรับตัวรถคันด้านหน้านี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด เลยไปเดี๋ยวไปดูนะคะ รอบๆค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ แล้วก็นี่นะกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะว่าเสียงเครื่องเนี่ยเป็นยังไงนิ่งหรือเปล่าไปไปดูกันเลยค่ะ สำหรับรถคันด้านหน้านะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไฟเขาก็จะเป็นตัวอ่าไฟเป็น แอล อี ดี มาแล้วนะคะ เป็นตัว bi-beam แอล อี ดี นะคะนี่ นะคะ ก็เปิดไฟนะคะ เวลาไฟหน้าเปิดก็แสบตา อ่าพออีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามีใครนะคะขับอยู่ด้านหน้าของ Fortuner นะคะ จะรู้สึกว่า Fortuner เนี่ยเปิดไฟสูงหรือเปล่าแต่จริงไม่ใช่นะคะ รถเขา ไฟเขาอาจะค่อนข้างสว่างนะคะ แล้วก็ตรงทรงรถเขาจะสูงเนาะมันก็เลยเหมือนเปิดไฟสูงแต่จริงๆไม่ได้เปิดไฟสูงนะ อ่าก็ด้านล่างนะคะ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ พร้อมจริงๆทุกรุ่นของ Fortuner เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้ทุกคันนะคะ ก็แล้วส่วนของอ่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวไฟ daytime นะคะ running light อ่า กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ สามชั้นนะ มี โลโก้นะคะ Toyota เด่นๆเลยนะคะ ใหญ่ๆเลยอยู่ด้านหน้านะ มาดูด้านข้างกันซุ้มล้อนะก็ มีสีดำนะคะจะได้ไม่สกปรกในของตัวรถเนาะเพราะว่าบางทีลุยโคลนลุยอะไรเนาะ ซุ้มล้อด้านในนะคะ นี่ยังสะอาดเลยแล้วก็ไม่มีสนิมขึ้นนะคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ล้อจะได้เป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กของ Toyota เลยนะคะแล้วก็ยางเนี่ยติดมากับตัวรถนะคะนี่ยางเป็นปี สองพันสิบแปด อ่ะ ก็ในส่วนของยางนะคะเดี๋ยวเจนดูแลให้นะ ถ้าจะเอา ถ้าสนใจนะคะถูกใจคันนี้จริงๆนะคะเดี๋ยวเจนดูแลยางให้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้ย้ำอีกทีนึงค่ะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะที่เป็นปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะคะเป็นปีสัก สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะก็คือเดี๋ยวเจนเปลี่ยนให้ได้เลยนะ โอเคมาเดี๋ยวไปดูต่อกันที่ มันต้องอ่าอันนี้เป็นตัว Smart Keyless นะ ก็ กุญแจนะคะก็ไม่ต้องกดรีโมทก็ได้นะคะอยู่ในกระเป๋า แล้วก็เปิดรถได้เลยนะคะในส่วนของ อ่าเบาะนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะเป็นคู่เลยนะคู่หน้าเลยทั้งคนขับนะคะแล้วก็ผู้โดยสาร อ่ะอันนี้คือจะเปิดของฝั่งผู้โดยสารนะคะ นี่ก็เป็นเบาะพับปรับไฟฟ้านะคะ นี่มีบันไดขึ้นให้ด้านข้างค่ะสำหรับสีนี้นี่ขาวสวยเลยนะ คิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมนะคะ มีแหลกหลังคาด้านบน อ่าหลังคาก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่แหละนะคะสีขาว ขาวล้วนทั้งหมดเลยนะคะฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อย ด้ามจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะตัดกับสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวติดมากับกระจกข้าง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันก่อนเนาะแล้วค่อยไป หา ด้านในอ่ะอันนี้ที่ เปิดเติมน้ำมันนะคะก็เป็นสีโครเมียมนะคะ อ่า คันอื่นคันอื่นส่วนมากจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับตัว Fortuner นะคะไอ้ตรงที่เปิดดูน้ำมันเนาะ อันนี้อ่ะ เป็นด้านหลังนะคะมีครีบฉลามด้านบนนะคะ ไฟเลี้ยวอ่าไฟเบรกนะคะดวงที่สามอยู่ด้านบนนะคะ อ่าเดี๋ยวเปิด นี่ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะเป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้มนะคะเป็นเบาะเดิมนะคะเบาะเดิมมาเลย เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูในส่วนของจุดนะคะเม็ดอาร์ต โอ้ภายในสะอาดมากเลยนะเหมือนใหม่เลย เบาะอะไรนะคะ ยังไม่ย้วยเลยนะแสดงว่า ไอ้ผู้โดยสารตอนที่สาวนี่ยังไม่มีใครนั่งเลยเขาไม่ได้ใช้งานกันเลยมั้งเนี่ย เนาะ เออ โครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมเลย นี่นะคะ ด้านหลังก็ตรงเนี้ยสติ๊กเกอร์นะคะ ยังอยู่นะ เออโอเค เดี๋ยวไปดู ด้านหน้ากันดีกว่า ไปดู เพราะว่ายังไม่ได้สตาร์ทรถเลยนะ เดี๋ยวสตาร์ทรถ ให้ฟังเสียง อ๋อ มีกล้องถอยให้นะคะ จริงๆแทบทุกคันอ่ะ เขาจะ อ่า มีตั้งแต่ Fortuner นะตั้งแต่ปี ขึ้นอ่ะ ปีตั้งแต่สิบหกขึ้นอ่ะ มีตัวในส่วนของกล้องถอยนะทุกคันเลย อ่า นี่นะคะ ตรง แผงประตูนะคะ เป็น two-tone น้ำตาลเข้มนะคะ จริงๆ ตรงนี้บุหนังนะ น้ำตาลเข้ม ระบบ central lock นะคะ อ่ะขออนุญาตขึ้นรถนิดนึง โอ้โห นี่ดู อันตรงนี้เป็นลายไม้นะคะ เห็นไหมนี่นี่เป็นลายไม้ ลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะคะ อืม คอนโซลด้านหน้านะคะ จะคุมโทนเป็นสีดำทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็นบุหนัง ตรงนี้เป็นบุหนังสีน้ำตาลเข้มเหมือนกันนะคะ เข้ากับตัวรถแล้วก็ตัวของในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาปิดประตูก่อนนะสตาร์ทรถกันดีกว่า เหยียบเบรกปั๊บนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว engine start นะคะ หรือว่าเป็น push start โอเค มาดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์นะ ชัดไหมเอ่ย เลขไมล์นะคะ ใช้ไปอยู่ที่หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นี่โหงดงามเลย พร้อมนะคะ ทุกอย่างเลยนะ พร้อมฟิล์มติดมาแล้วนะคะ ทุกอย่างคือขับออกไปได้เลยนะนี่ ตรงนี้ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เนี่ย โอเค ชึบอ๋อ นี่พอเปิดกระจกปุ๊บเขาก็จะมีไฟดับ เอยไฟไฟติดเลย นี่เป็นไฟ อ่า ของทางคอนโซลด้านหน้านะ สตาร์ทเครื่องไว้ เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือเนาะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวอยู่ที่ home menu กัน เชื่อมต่อบลูทูธของมือถือนะคะ ได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นควบคุม ตัวอ่าพวงมาลัย multifunction เนาะ รับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วก็ ควบคุมในในในพวงมาลัยนะคะ ที่เดียวนะคะ เพิ่มความปลอดภัยได้ด้วยอีกหนึ่งอย่าง โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวโหมดปรับแอร์นะคะ โอเค มันก็จะเย็นน้ำเปล่าหน้าในแอร์หน้าสั่นเลยนะเนี่ย พอเปิดแอร์ทีก็ โอเค โอเค มาเดี๋ยวไปทัวร์ด้านหลังกันดีกว่า นี่อันนี้คือเจนสตาร์ทรถแล้วนะได้ยินเสียงไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาค่อยสรุปนะคะ รายละเอียดกันดีกว่าว่ารถคันนี้นะคะ ค่าตัวน้องคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาหา ด้านหลังกันดีกว่า นี่นะคะ ก็จะเป็นอ่าในส่วนของทางห้องผู้โดยสารนะคะ ตอนที่สอง มีแอร์นะคะ ให้พร้อมเลยนะคะ ก็ด้านบนก็จะเป็นไฟ อ่า ไม่ต้องไปแย่งกับทางด้านหน้าคนขับนะ นี่นะคะโห เบาะใหม่มากนะคะ อยากจะบอกว่าเบาะใหม่มาก เบาะใหม่มาก สีน้ำตาลเข้มนะคะ จริงๆอ่ะแล้วก็สกปรกไม่สกปรกยากอาจจะเรียกว่าอะไรดีนะ อะไรนะ อ่าทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบถ้าเลอะอะไรนิดหน่อยก็คือจะไม่เห็นนะคะ มันจะทำให้แบบ อ่า ดูแลง่าย เอาง่ายๆเลยเนาะเรียกว่าดูแลง่ายแล้วกันเนาะ เออ <laughs> สกปรกไม่ง่าย เออ อะไรเนี่ยเซลล์ อ่ะ มา ก็อ่าสรุปมาสรุปกันดีกว่านะคะสำหรับรถคันด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นตัว Toyota Fortuner คันนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะคะขับสอง ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้นี่เลขสวยมากๆเลยนะคะสำหรับวันที่ดีวันนี้นะคะ คือวันหวยออกนะอ่าราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า อ่า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยมากเลยนะ เห็นไหมนี่ โอ้โห เป็นสีขาวล้วนด้วยนะคะ เพราะว่าบางคันจะเป็นสีไหมสีขาวก็ อ่าหลังคาตัดสีดำเนาะแต่ส่วนสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะคะ ก็อ่าใครกำลังมองหานะคะรถเนี่ยที่เป็นสเปคนี้นะคะ ที่เป็นสี ขาวล้วนนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ สีขาวเนี่ยเข้ามาไม่เยอะนะ ส่วนมากถ้าเป็นสีขาวนะคะ จะเป็น สองจุดแปด ซะส่วนใหญ่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกสอง ของคันถัดไปนะคะ แล้วก็จะเป็น คันด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นตัวเนี่ย ทะเบียน หกหก นะคะ สองแปด ก็วันนี้ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว ตอนแรกอยู่ที่สาขาสองนะคะ อ่า ก็จะมีคันนี้เลยค่ะ สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ โอเคเลย อ่า ก็เหมือนเดิมนะคะ กับท่านใดนะคะที่ สนใจนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลย อ่า เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม อ่า ในส่วนของไอ้เนี่ย อะไรนะ เงื่อนไขเดิมนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ เงื่อนไขเดิมทุกอย่างนะ กับทุกๆคลิปนะคะ ก็ยังอยู่คงเดิมนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะ ส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอีกอะที่เจยังไม่ได้บอก อ๋อทะเบียนรถนะคะอันนี้แอบส่องไว้ก่อนนะอ่ะก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนกดอ่าก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ